วิดีโอนี้สนับสนุนโดย Cooler Master ครับ ทราบหรือไม่ครับว่าเวลาคุณเปลี่ยนชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ใดๆนะไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอหรือว่า ซี พี ยู หรืออะไรทำนองนี้เนี่ยกำลังไฟของเครื่องเนี่ยมันมีผลให้ performance ของเครื่อง พี ซี คุณทำงานได้มีประสิทธิภาพเต็มความสามารถมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาคุณใช้ของที่มันสเปคแรงๆเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะต้องกินไฟมากขึ้น เพราะฉะนั้นในการเลือกซื้อ power supply unit คุณจะต้องให้ความสำคัญกับมันเป็นพิเศษครับสำหรับวิธีการเลือกซื้อ power supply unit ที่เหมาะกับอุปกรณ์ของคุณเนี่ย ทางช่อง Cooler Master Thailand เขาได้ทำวิดีโอ tutorial บอกเล่ารายละเอียดที่น่าสนใจแล้วก็น่ารู้เอาไว้ครับ ใครที่สนใจสามารถไปรับชมได้ที่ช่อง Cooler Master Thailand นะครับเอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือวิดีโอข่าวประจำวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แฟนๆ From Software อาจจะประหลาดใจกับการประกาศเกมใหม่ของพวกเขาในงาน The Game Awards ที่ผ่านมาครับ หลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายถึงขั้นคว้ารางวัลเกมยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบสอง ของ The Elden Ring มาสู่ ดี แอล ซี ที่ยอดเยี่ยมถึงขนาดได้รับการเสนอชื่อ เข้าชิงรางวัล Game of the Year ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ อีกรอบอย่าง Shadow of the Erdtree ใครๆก็อาจจะคาดหมายว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะทำ Elden Ring สอง ต่อไหม หรือว่าจะเป็น ดี แอล ซี Expansion ตัวใหม่ของ Elden Ring หรือเปล่า หรือว่าจะย้ายแกนไปเลยนะครับ ไปทำ ไอ พี ใหม่ๆ ฉีกๆ แหวกๆ ไปเลยอะไรทำนองนี้ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ได้ประกาศ Elden Ring Nightreign ออกมาครับ พร้อมกับ trailer ที่ดูแล้วอาจจะเรียกได้ว่าต้องมานั่งแกะกันพอสมควรเลยว่ามันเป็นเกมแนวอะไรกันแน่นะ Battle Royale หรือเปล่า มันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆ ไม่ใช่สิ่งที่ From Software เคยทำมาก่อนครับ แล้วทันทีที่ประกาศมันก็กลายเป็นเกมที่คนจับตามองมากที่สุดเกมหนึ่งของปี สองพันยี่สิบห้า ไปเลยทันที เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยรวบรวมข้อมูลของเกมให้ทุกคนได้ฟังกันครับว่าเจ้าเกม Spin-off จาก Elden Ring เกมนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่า Elden Ring Nightreign เนี่ยจะเป็นเกม Stand Alone นะครับ หมายความว่ามันจะไม่ใช่ ดี แอล ซี ของ Elden Ring ถ้าคุณอยากจะเล่นคุณต้องซื้อเกมนี้ใหม่ในราคาที่เขากำหนดมา ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเท่าไหร่กันนะครับ ส่วนตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนว Co-op พี วี อี Survival Roguelite ฮะ ชื่อแนวยาวเหลือเกินฟังแล้วงง มันเล่นยังไงกันแน่ล่ะ เอาตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยก็แล้วกันนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าใครเล่นเกมแนว Souls เราก็จะต้องสร้างตัวละครกันก่อน โดยการเลือกคลาสแบบนี้ใช่ไหมฮะ แต่สำหรับเกมนี้คุณจะได้เลือกตัวละครที่เกมกำหนดมาแล้ว หนึ่ง ใน แปด แบบ ซึ่งแต่ละตัวจะมีความสามารถ สาม ชนิดที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งก็ได้แก่ Passive Skill นะครับ Unique Ability เป็น skill เฉพาะตัว แล้วก็ Ultimate หรือว่าท่าไม้ตายประจำตัว รวมไปถึงค่า stat พวก Strength Vitality Dexterity อะไรก็จะไม่เหมือนกันด้วยครับ โดยคลาสที่ผมมีข้อมูลในตอนนี้มีอยู่ด้วยกัน สี่ ตัวครับ ได้แก่ Wielder ครับ ตัวหน้าปกของเกมเลย ถ้าเกิดว่าใครเห็นปกเกม Nightreign เนี่ย เจ้าตัวนี้ก็คือคนที่นั่งคุกเข่าอยู่หน้าปกเกมนั่นแหละ เขาจะเริ่มต้นเกมด้วยดาบยาวครับ กับฮุกตะขอที่ใช้ยิงศัตรูดึงให้เข้ามาใกล้ได้ ท่าไม้ตายประจำตัวจะเป็นการชาร์จยิงครับ ทำ damage ศัตรูระยะใกล้ๆ เหมือนถือปืนลูกซองเวทมนต์ยิงเปรี้ยงออกไปนั่นเอง คลาสตัวที่สองชื่อ Guardian ครับ เขาจะเป็นตัวแท้งประจำทีม จุดเด่นก็คือมีเลือดเยอะ มี Passive Skill ที่เอื้อกับการใช้โล่ มีท่าประจำตัวเป็นการใช้พายุหมุนลูกเล็กๆเนี่ยปั่นให้ศัตรูลอยขึ้นไปกลางอากาศทำให้ชะงักได้ ส่วนท่าไม้ตายก็คือเขาจะกระโจนขึ้นไปบนฟ้าครับ แล้วก็ dive bomb ลงมาสร้างความเสียหายครับ ตัวต่อไปเป็น Duchess ครับ ตัวละครสายมือสังหาร ซุ่มซ่อนลอบเร้นที่สามารถจะทำ damage ทั้งหมดของเพื่อนเนี่ยมาคูณ สอง ได้ครับ อาจจะมี buff พิเศษที่แบบในช่วงระยะเวลาหนึ่งทุกการ damage ที่โจมตีไปรวมกันแล้วคูณ สอง ไปเลยทำ damage มหาศาลใส่ศัตรูได้นะครับ รวมไปถึงทำให้เพื่อนทั้งทีมหายตัวได้ด้วย คลาสต่อมา Recluse ครับ จอมเวทประจำทีม ตัวนี้จะมีความสามารถในการดูด เอฟ พี หรือว่า Mana นี่แหละ พลังเวทจากศัตรูที่โดนสังหารไปได้ทำให้พวกเขาโจมตีด้วยเวทมนต์ได้ไม่จำกัด แล้วก็สามารถสร้างความเสียหายทางสถานะครับ พวกไฟพิษต่างๆ อะไรแบบนี้ให้กับศัตรูได้ ท่าไม้ตายจะเป็นการ mark ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆ แล้วก็ดูดเลือดพวกมันมาฟื้นฟู เอช พี ได้ครับ ทั้งหมดนั้นคือ สี่ ตัวละครที่พอจะมีข้อมูลหาได้ในตอนนี้นะครับ ยังมีอีก สี่ คลาสที่ไม่รู้ว่าความสามารถแน่ชัดนั้นเป็นอย่างไร แต่ถ้าเกิดว่าใครไปดู trailer ของ Nightreign ซ้ำๆวนๆ ก็อาจจะมีโผล่มาให้เห็นแวบๆกันบ้างครับ แล้วก็พอจะเดาๆแกะๆกันได้ มันก็จะมีตัวที่เด่นๆชัดเจนเลยก็คือเป็นนักธนูนะครับ แน่นอนมันจะต้องมีตัวละครสายโจมตี physical ยิงไกลอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ซึ่งนักธนูก็ดูจะเหมาะกับบทบาทนี้ดี มีตัวละครที่เน้น parry โดยเฉพาะอันนี้ก็คือใช้ดาบซามูไรฟันปัดได้เหมือน Sekiro ยังไงอย่างนั้นเลยนะ มีตัวที่ใส่ชุดเหมือนเป็นแพะเป็นแกะอะไรนะ แล้วก็กระโดดขึ้นไปกลางอากาศได้ถือค้อนใหญ่ๆทุบลงมาอะไรแบบนี้นะครับ โอ้โห น่าจะมีอะไรตื่นตาตื่นใจพอสมควรเลยแค่เรื่องคลาสนี่ก็น่าตื่นเต้นแล้วครับ ทีนี้เรามาดูเรื่อง gameplay กันบ้างครับ เมื่อเลือกตัวละครแล้วเนี่ย เราจะไปโผล่ที่ห้อง The Round Table Hall ซึ่งก็จะเป็นเหมือน Hub World ก่อนเริ่มเกมนะครับ เราสามารถที่จะพูดคุยกับตัวละครตัวอื่นๆของเกมได้ แต่งตัวละครของเราเองได้ มีห้องซ้อมให้คุณได้ทดลองเล่นบิวตัวละครต่างๆของคุณ มี codex ให้อ่านประวัติความเป็นมา เนื้อเรื่องของตัวละคร เนื้อเรื่องของเกมอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ใช้เป็นสถานที่เตรียมตัวเพื่อที่จะเล่นเกมในรอบต่อๆไป พอเข้ามาในแมตช์เนี่ยเราจะต้องโดดร่มลงไปครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดนะ นี่มัน พับจี เลยนะครับ แค่เปลี่ยนจากร่มเนี่ยเป็นนกเวทมนต์เท่านั้นเองครับ ซึ่งเราจะสามารถเล่นได้แบบโซโล่เล่นคนเดียว หรือว่าทีม สาม คนก็ได้ แต่ว่าเขาไม่สามารถให้เล่นเป็นทีม สอง คนได้นะครับ อันนี้เกมล็อกไว้นะครับ หนึ่งในแมตช์การเล่นเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สาม วันในเกม หรือว่ารอบวันหนึ่งเนี่ยจะตกประมาณ สิบห้า นาที ในดินแดนที่มีชื่อว่า Limveld ครับ ซึ่งเป็นโลกคู่ขนานของ Limgrave ซึ่งเจ้าตัวแผนที่นี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทุกรอบการเล่นนะครับ มีสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปทุกอย่างจะไม่ได้อยู่ที่เดิมตลอดเวลา แต่ผมคิดว่ามันก็คงจะเป็นการนำเอา asset ของ From Software ที่เคยสร้างเอาไว้ในเกมต่างๆเนี่ยมายำรวมกันแล้วก็กลายเป็นโลกใบนี้ขึ้นมานั่นแหละครับ สิ่งที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือผู้เล่นจะเคลื่อนที่เร็วมาก ม้าเมอไม่ต้องใช้ครับ วิ่งได้ โดดได้ ไต่กำแพงได้ คล่องตัวสุดๆ พอเราเอาตัวรอดได้ครบ สิบห้า นาที หรือว่า หนึ่ง รอบวันในเกมเนี่ย จะมีการวงบีบครับ ให้แผนที่นั้นเล็กลงนะ พับจี แท้ๆเลย ภายในรอบวันเนี่ยคุณก็จะต้องทำการฟาร์มครับ ลุย dungeon หาหีบเปิด เก็บไอเทม ซึ่งก็จะมีอัปเกรดชนิดต่างๆ ที่จะทำให้ตัวละครเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นได้ โดย loot item พวกนี้เนี่ยจะมีการแบ่งระดับความหายากเป็นสีด้วยนะครับ ใครที่เล่น อาร์ พี จี มาน่าจะคุ้นกันดีนะ แบบสีขาว สีเขียว ฟ้าม่วงทองอะไรแบบนั้นเลย แต่ว่าพวกอาวุธชุดเกราะต่างๆเนี่ยจะไม่มี stat ขั้นต่ำกำหนดเพื่อใช้งานครับ ไม่ต้องอัพ skill ไม่ต้องอัพ stat ให้จนถึงจุดนั้นจุดนี้เพื่อที่จะถืออาวุธชิ้นนั้นได้ แล้วก็ไม่มีน้ำหนักให้เราต้องกังวลคำนวณมันด้วยครับ หากใครเจออะไรที่อยากใช้ก็ใช้ได้เลย การฟาร์มทั้งหมดนี้นะครับก็ทำไปเพื่อเตรียมตัวรับมือกับบอสที่อาจจะปรากฏตัวมาเซอร์ไพรส์เราได้ทุกเมื่อระหว่างวัน ซึ่งหากเราปราบมันได้เราก็จะได้ buff ต่างๆทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นอีกด้วยระหว่างการต่อสู้เนี่ยหากคุณพลาดท่าโดนโจมตีจนตาย คุณจะไม่ตายทันทีนะครับ แต่จะเป็นระบบการล้มลงไปนอนกับพื้น แล้วรอให้เพื่อนมาชุบ โดยวิธีการชุบก็คือฟันใส่คุณไปเรื่อยๆครับ ยิงใส่คุณไปเรื่อยๆ แทนที่จะเป็นการยืนนิ่งๆ กดปุ่มใดปุ่มหนึ่งค้างไว้จนกว่าคุณจะลุกขึ้นมานะครับ ซึ่งก็เออมันเป็นอะไรที่แปลกดีนะ ถ้าเกิดว่าคุณตายระหว่างการต่อสู้ในเวลากลางวัน คุณจะสามารถไปเกิดใหม่ครับ โดยลดเลเวลของตัวเองลงได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณตายตอนเวลากลางคืนเนี่ยคือตายแล้วตายเลย ซึ่งเมื่อจบวันเนี่ยคุณจะต้องเจอกับบอสที่เก่งกาจประจำวันครับ ซึ่งจากที่เห็นเนี่ยมันจะมาจากบอสเกมอื่นๆของ From Software มาปรากฏตัวในเกมนี้ด้วย ผมว่ามันน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ เพราะว่าสำหรับผมเนี่ยมันเหมือนกับเป็นจดหมายรักสำหรับแฟนๆของค่ายที่ติดตามซีรีส์โซมานานครับเป็นการเชื่อมจักรวาลของค่ายเข้าด้วยกันเป็นเนื้อเดียว ถ้าเขาทำให้มัน canon นะครับ คือจะบอกว่าต่อให้มันมีบอสของ Armored Core หรือว่า Sekiro โผล่เข้ามาในเกมด้วยเนี่ย ผมก็ไม่ติดนะครับ เอาให้สุดๆไปเลยว่า เพราะว่าบอสเขาแต่ละตัวเนี่ยออกแบบมาดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์ก็สวยเท่ หรือว่า mechanic ในการต่อสู้ก็เล่นสนุก เพราะฉะนั้นผมว่ามันก็ไม่เลวอยู่นะครับ สำหรับด้าน gameplay เนี่ย ถ้าคุณตายหมดยกตี้ก็คือจบเกมของทุกอย่างที่คุณฟาร์มมาก็จะหายไปหมด เหลือไว้เพียงทรัพยากรที่ชื่อว่า Merc ซึ่งมันก็คือเงินที่เอาไว้ใช้ที่ Hub World ของเรานะ เพื่อซื้อ emote ซื้อ skin ตัวละคร แล้วก็ Relic ไอ้เจ้า Relic เนี่ยก็คือไอเทมที่จะอัปเกรดผู้เล่นแบบตลอดไปครับ ก็คลาสสิก roguelite นะครับ มันจะต้องมีอัปเกรดอะไรสักอย่างให้ผู้เล่นเก่งขึ้นแบบถาวรในระยะยาวนะครับ หลังจากที่ผ่านรอบการเล่นหนึ่งไปก็จะต้องมีอัปเกรดอะไรมาติดตัว ผู้เล่นแต่ละคนจะสามารถเลือกสวม Relic ได้ สาม ชิ้น ซึ่งอันนี้แหละครับจะเป็นตัวกำหนดบิวที่คุณอยากจะเล่นในตัวละครของคุณ ซึ่งก็มีทั้ง Relic เพิ่มพลังโจมตีของอาวุธแต่ละประเภท หรือว่าเป็น Relic อำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น เมื่อเรากินยาเติมเลือดแล้วเพื่อนเราก็จะได้ด้วย หรือว่าเป็น Relic สำหรับบอกตำแหน่ง loot ให้เรานะครับ ถ้าคุณรอดมาได้ทั้ง สาม วันนะครับ คุณไม่ตายก่อนแล้วโดนส่งกลับบ้านเนี่ย คุณก็จะต้องเจอบอสของเกมครับ ซึ่งบอสเหล่านี้เนี่ยมีชื่อว่า Night Lord จะเป็นบอสที่แข็งแกร่งที่สุด มีอยู่ด้วยกัน แปด ตัวด้วยกัน ซึ่งทั้งหมดจะต้องปลดล็อกแบบเรียงตามลำดับไปนะครับ เพราะว่ามันจะยากขึ้นเรื่อยๆครับ จากตัวที่ หนึ่ง จนถึงตัวที่ แปด ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบอสจากเกมเก่าๆของ FromSoft เนี่ยจะมาเป็น Night Lord หรือว่ามันจะไปอยู่เป็นบอสระหว่างวันแบบ random อันนี้ก็ไม่แน่ใจต้องรอติดตามกันดูอีกทีครับ และนั่นก็คือรายละเอียดทั้งหมดที่มีในตอนนี้เกี่ยวกับ Elden Ring Nightreign ชอบหรือไม่ชอบอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ผมว่าคอนเซ็ปต์มันก็น่าสนใจดีนะ มันเป็นการแบบ reuse asset ที่เขาเคยทำเอาไว้ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยดี ไม่ค่อยชอบ แต่ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรนะ ผมว่าเออ มันก็แปลกดีนะ แล้วก็มีความไอเดียใหม่ๆสร้างสรรค์ดีอยู่เหมือนกันนะครับ แต่นั่นก็คือความคิดเห็นของผม คุณว่ายังไง เดี๋ยวเรามาคุยกันในส่วนของคอมเมนต์ด้านล่างครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คราวหน้าก่อนจากกันไปอย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ